อะไรนะฮะ แม่หม้ายรายวัน ตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามี เป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ โอเคไหมถูกใจไหมฮะ ถ่ายอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายด้วยอ่ะนะฮะ อ่ะ1 2 3ขอบคุณครับ เลยดูทุกวันเลยขอบคุณครับอะไรฮะอันนี้ ถ่ายให้ด้วยโอ้โหมาฮะ ถ่ายให้สวยด้วยอ่ะฮะลำบากผมแล้วทีนี้ อ่ะขอบคุณครับ โอเคครับอ่ะ อะไรฮะ อุ้ยขอบคุณครับ นะฮะเอาเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงฮิตเพลงดังนะครับผมที่ใครๆหลายคนก็ต้องเคยฟังอย่างแน่นอนนะครับเป็นเพลงของพี่ตั๊กแตนนะครับผม ขอเป็นคนถัดไป มาเลยฮะ